ฮือฮา ลูกหมูมีงวง คล้ายพระพิฆเนศคอหวยแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารแปลกๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ เมื่อมีลูกหมูนะคะ หน้าตาประหลาดนะคะ มีงวงเหมือนช้างเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ชาวบ้านแห่ดูลูกหมูประหลาดนะคะ ที่บ้านของนางเต็งกวยพลีดีอายุ 75 ปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 348 หมู่ 3 บ้านศาลา ตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนลูกช้าง มีงวง มีใบหูใหญ่ มีเท้าที่แปลกจากลูกหมูธรรมดาทั่วไปนะคะ คลอดออกมาไม่นานลูกหมูตัวดังกล่าวก็ได้เสียชีวิตไปนะคะ ซึ่งลูกหมูป่าตัวนี้นะคะ มีใบหูและหน้าตามีงวงเหมือนช้างเลยนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นพระพิฆเนศที่นำโชคมาให้นะคะ ซึ่งจะนำความร่มเย็นมาสู่หมู่บ้านและก็เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ต่างพากันไปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นางเต็งกวยเจ้าของลูกหมูประหลาดนะคะ บอกว่าลูกหมูตัวดังกล่าวเป็นลูกหมูเพศผู้นะคะลำตัวสมบูรณ์ กีบเท้าคู่หน้าและคู่หลังยาวโง้งอนนะคะ หูใหญ่เหมือนหูช้าง มีดวงตาหนึ่งคู่ ใบหน้ามีงวงยาวออกมาประมาณ1 นิ้ว แถมมีลิ้นยาวยื่นออกมา ก่อนที่ลูกหมูประหลาดจะคลอดออกมา นางตังกวยบอกว่าฝันได้ขี่ช้าง อยู่ในเมืองสวรรค์ หลังจากนั้นก็ตื่นขึ้นมาพบว่าแม่หมูที่เลี้ยงไว้ได้คลอดลูกออกมาแล้วนะคะ โดยแม่หมูนะคะ คลอดลูกช่วงหัวค่ำเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 นี่เองนะคะ ซึ่งคลอดออกมาทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ตัวที่มีงวงเหมือนช้าง คลอดออกมาเป็นตัวที่ 4 นะคะ ตัวสุดท้ายยังมีชีวิตอยู่ในตอนแรก ซึ่ง พากันนำมาเลี้ยงดูที่บ้าน เพราะเกรงว่าจะปล่อยให้แม่หมู ดูแลก็จะเหยียบลูกเสียชีวิตไปจึงนำกลับมาที่บ้าน ประมาณ30 นาทีลูกหมูตัวดังกล่าวก็ได้จากไปนะคะ จึงทำความสะอาดแล้วก็นำไปวางไว้บนหิ้งบูชา เป็นสิ่งสิริมงคลกับครอบครัวนะคะ ในขณะที่เพื่อนบ้านนะคะพอทราบข่าวนะคะ ก็พากันมา ดูนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ขอโชคขอลาภไปเลยนะคะ แล้วก็ ต่างพากันมาส่องที่ใบหน้าหมูคล้ายพระพิฆเนศนี้นะคะ แล้วบางคนก็เชื่อว่า เป็นพระพิฆเนศมาให้โชคนะคะ บางคนก็ขอโชคขอลาภนะคะ บางคนก็ แห่ส่องเลขบ้านตีเลขเด็ดที่ลูกหมูตัวดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาลูกหมูเป็นแบบนี้นะคะ ก็คล้ายช้างจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะย้ำให้ท่านชมอีกทีนะคะ ช่อง 3A VARIETY จะย้ำให้ท่านชมอีกทีคือ บ้านเลขที่ของคุณเต็งกวยนี่นะคะ คือบ้านเลขที่ 348 นะคะ 348 นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนลูกหมูนะคะ ก็คลอดออกมาเป็นตัวที่ 4 นะคะ นี่เลยนะคะ ก็เสียชีวิตในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ คลอดออกมาประมาณ 30 นาทีก็เสียชีวิตนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนก็บอกว่า 14 นะคะ เพราะว่าลูกหมูมี 4 ตัวนะคะ ตัวนี้คลอดออกมาเป็นตัวที่ 4 นะคะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งจากไปนะคะ ก็เขาก็ตีเป็น 14 บางคนก็บอกว่า 40 นะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอท่านได้ขอท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ